สวัสดีจ้า แม่น้องวันศิลป์อีสานสตอรี่เด้อพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีครับป้าปุ้ยกับพี่น้องมื้อนี้อ่ะอยากเบ็ดครับหาได้ไปพ้อหู
กล้องเป็นเบลอๆเนาะพี่น้อง
หาพ้อหูปลาไหล
ไอ้ปุ้ยยักเบ็ดอยู่จ้า ยักเบ็ดปลาไหล เบ็ดเบ็ดป้อม
หาพ้อหูปลาไหล
เบ็ดโฟม มาแต่พองู เฮาไปหาเฮาก็สิพ้ออยู่ล่ะปุ้ย คันเฮาบ่ไปเฮาก็สิบ่พ้อเฮาไปนำห้วยบ่ปุ้ย
นั่นก็
ห้วยมันบ่มีดอกหวามันบ่มีรูอั่น
มันคือน้ำสา
แม่นคันอยู่นำสานำหยัง ห้วยห่าลางหม้องก็สิมีอยู่ล่ะพี่น้องแต่ว่าเลาะบ้านเรานี่บ่เห็น ไปนำสาก็ได้ดอก แต่พี่สาน้องก็ใส่ได้แล้วก็ คันสมมุติว่าได้เนาะพี่น้อง ปันกันอยู่กันกินไป อ้ากล้องเป็นมัวๆพี่น้อง แม่นสินสิไปอั่น เปลี่ยนอั่นฟิล์มอยู่ พี่น้องก็สิว่าโอ๊ยกล้องก็ซะมามัวแท้เสียงก็ค่อย มันก็เป็นไปตามสภาพแหล้วเนาะพี่น้อง โดนไป ไอ้ปุ้ยก็หันมาให้พี่น้องเบิ่งแหน่เปียง
ใส่
มันยากแนวใดเอาเอาเอา เฮ็ดจั่งซั้น
ดึงให้มันตึง
มันสิก่อปากเอาแล้ว
อ๋อก็อย่าไปอมมันคมตัว
ใส่ เบ็ดเบอร์ใดนี่ปุ้ย
เปิดสิบสี่
สิบสี่ เอาโอ้ยเหี้ยพี่น้อง
เอาสิเหีย
เบ็ดสลามมันสิอยู่บ่น้อสิบสี่นี่ใหญ่สุดแล้วบ่นี่
นี่บ่
แม่หนู
หลายเพิ่น
ไว้หนู
อีกหูหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาทางคุณพี่น้อง พี่น้องสิว่าแมวสิหยำหยังพวดพวด หมกแตง แตงข้างป้า หึใส่
เบ็ดมาอยู่ข้างล่าง
ลงไปทางใด เสียงหยัง น้ำตามีมันของ
หูนไปทางใดหู
ลง
หูใหญ่บ่
ตึงเติบอยู่
โอ้ยลมบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอิ้นกันมาเล่นน้ำบัดนี้แหม หนาว อ้าวสิกินก็สิมากินคือเก่า เกี่ยวตาแก่ไปเลยก็ มันแห้งมันบ่กล้าเอาต้นแก้วเข้าไปนำดอก
<laughs> จักละบอกว่าถึก
นั่งเฝ้าเลยทีเดียว
เอาเดี๋ยว กำลังดึงพี่น้องนั่นนั่นนั่น กำลังกิน
เสียกระตุกไว้
มือบ่นิ่งปานใดเด้อพี่น้อง กำลังดึงพี่น้องกำลังดึง ลงไปเรื่อยๆ กินเลย กินคักๆ บ่ทันได้คักพี่น้อง มันดึงบ่ทันได้ตึงคัก ปล่อยให้มันกินคักๆซะก่อนเดี๋ยวไปใส่รูใหม่กันเด้อจ้าหารูใหม่กัน ดึงอยู่นี่ซะก่อนแต่ว่าน้ำขึ้นมาเรื่อยๆล่ะ น้ำโยกขึ้นโยกลง ไปทางไหนบ่
อยู่ว่ามันน้ำอยู่กันยกโลก
อืมอยู่ ว่าหันก็โยกจั่งซี้ล่ะ โยกซ้ายโยกขวาแต่ว่ารูมันไปทางนี้ ไว้นี่ถึกกินมันก็มาเอง
อ่ะใส่หมดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไปหากบทาครับพี่น้องตื้มกันไปหาได้จักตัวสองตัวครับพี่น้อง ไปเสี้ยนกบครับเสี้ยนปลาไหลครับพี่น้องมาเด้อบัดนี้
จะได้หาละ
ถ้าเวลาครับพี่น้องหากบครับพี่น้องบัดนี้ เฟียกินแถวแถวข้างซ้ายนี่นะพี่น้อง
เบิ่งเอา ได้พัดตะเกียวผักค่ะ
อืม
มา
เอา
ถาม ขอนี่ ขอนี่
จะต้มแซ่บ มีกบที่พี่น้องมันไก่เอาไป
ต้องมีก็เคยหาอยู่
มันไก่เอาไปกินหมดหรอ
แต่ก็มี ถุงมือก็เยอะเสียงรถ
นี่มันแมนบ่
ฮะ
ที่ต้องลอง มีส่วนน้องมีตู้ที่มาไกลปานนี้ นี่เด้ตัวหนึงไหมนี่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 นั่นน่ะ
เห็นบ่พี่น้อง
เออ หมานี่หลีพี่น้องเอ้ย
เหมือนแต่เจาะลงมาเหมือนแต่พอแท้เปิด
นั่นละเอ
แหม
้
หมองอ่องทองอยู่
กบ อืมมัดก้นนี่ล่ะ
มาไป
มันมัดด้วยบุ
ของแม่น้องไผ่ ของแม่น้องไผ่ตัวนี้
มัดไหมนี่มือตะล้มตัวกบพอดีเถอะ
เพราะเขาก็ล้มดอยไป
อ่ะล้มก็ไปหันละอ่ะหาต่อพี่น้องเลยเจาะลงได้แล้วเด้อตัวหนึ่งพี่น้องกบกบกบ กบได้ไงครับพี่น้องมื้อนี้
ไอ้ปุ้ยประมาณค่ะ
อีสาน สตอรี่ครับพาแม่มันสินมา ใส่ปลาไหล ขาเอ้าห้อยออกแล้วนี่แหม โอ้ยมึงในห้อยบางไงนึงนี่
คือกัน ว่าเป็นตัวนี้แท้
อืม มันตื่นงัววะเหรอ
เฮ้ย เนี่ย
เออนี่ก็ห้อยออกใหม่ๆ
ว่าเป็นตัวนี้ดอก มันหมองไง
อ๋อตัวนี้ตัวน้อย
หมองไงขึ้น
เอาไปจังไดล่ะพี่น้องเฮ้ยลงสาละติ
โอ้ยคืออะไร
เอาหาตัวพี่น้อง เออมันใกล้ไปกินวัวพี่น้องเอ้ยเห็นแต่ห้อยเห็นแต่หมอง
มันง่วงทั้งหมด นี่มันห้อยป่าแล้วมาหา
บ่ตี
นี่จะห้อยใส่เกียร์
ก็ห้อยไก่เขี่ย
ห้อยใส่กันหา หามันกัน
หาเบิ่งดู
เอาก็ต้องเปิดข่อยเถอะสิ
อ๋อหามันมีสิ่งแปลกปลอม
กูปรับเลยแบบ ต้องแปลกความแบบ ดังโบกโบกคือจังงั้น เป็นไงแต่เอาแม่นอีหลี
ใช่
โอ้ยเป่า
โอ้ย
อ้าว
ยินปะ
โอ้ยเป่า
ออกไปแล้วติ
เฮ้ย
หืม ไม่ยัง
เห็นแล้ว
ใส่
แล้ว
ใส่
ไปเบิ่งไปเบิ่งทางพุ่น เนาะ
เอ้ยแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้มานี่ ตัวเอ
อ๋อ้
ย
ค่ะ
โอ้จนหญ้าเกิด
เหี่ยว เหี่ยว
เอาหกสี่สี่ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้า
เหี่ยวแตก
เหี่ยว สองแล้วเด้อพี่น้อง
ไปโจกเบิ่งกันน่ะ โอ้ยออกไปแล้ว
วันนี้ดี
โอ
เอาเหี่ยวพร้อม้
นี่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 พี่น้อง น่า โอ้
เอ้ยไม่
เออ น่ะ
สามแล้วเด้อพี่น้อง
เอาสามตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้บ่น้อปลาไหลเฮานี่เนาะ
มันกบไปเด้อบัดนี้
มันกบแล้ว
หาหาตัว
ได้หยังก็เอา
เราจะเป็นน่ากิน
เอ้
อืมตัวหนึ่งนี่
ยไอ้ปุ้ยพ่อ
อืมเห็นไหม
เห็นอยู่พี่น้อง
เอออยู่ดีสิ
เอาจะง่ายมา
วับน่ะ
อ๋อ พี่ง่ายมันเฮ้ย
โดนไปหอดปุ่น
เฮ้ย ดีเลยได้พี่น้อง อ่ะลงไป
แม่นบ่นี่งูหยังนี่
ว้ายแม่นแท้ๆมันจะเป็นปะนี่
นั่น
เห็นอีหลี
โอ้คน
อือปุ๋ยก็มันน่ะน่ะ
อ่า
เห็นบ่พี่น้อง กล้องก็สิมัวๆจังหน่อยเด้อ
ขึ้นมา
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
น่าโอ้
เอ้ย
อ้าวมันนะพี่น้องเอ้ย
นั่น เหี่ยว เหี่ยวแตกความ เท่าใดนี่
จากว่า
หางหก
หาเพื่อหามันออก
มันหันหน้าไปทางใดอะ
หันหน้ามาหาคน
อยู่ในหันสิคันน่ะสิ ฮะ
หาลองอีกกันพี่น้อง
โอ้ยหันหน้าไปหาตัวนี้
อืม
มันออก
ไม่ออกหลายอยู่เลย ตื่นง่วงวะ ฮะถาเวลาครับพี่น้องพาไปเบิ่งปลาไหล หากบถาครับบู๊ยห้อยออกวะนี่ โอ้ยออกใหม่ๆอยู่นี่
ตัวมันนี่
จักวะ
บ่แม่นดอก เพราะว่ามัน
ไก่เอาไปกินแล้ว ไก่หลายแถวนี้
นี่นี่ออกมาใหม่อยู่คือกัน
แบบไก่มันจะได้หลายครับแต่ ไก่ โอ้มันอยู่ดีแท้พี่น้องเอ้ยแต่ตัวใหญ่แท้
บ่ใหญ่ปานใดส่ำกันนั่นล่ะ
พี่น้อง
อืม
แดดจังน้อยครับโอ้
หัวออกกัน เอ๊ะอยู่ดีแต่พี่น้อง นะ
ขึ้นมาขึ้นมาอื
เหงื่อแตกพร้อม
อ เอาได้หลายตัวแล้วเด้อพี่น้องให้บาท บึบบับลงไป
ลงไป
หาต่อพี่น้องหาต่อ โอ้เหี่ยวเต็มง่ายเลย
หากบ เหี่ยว นั่นแหละน้ำมันนั่นมัน มันก็เหี่ยวเรื่อยๆก็รอเลี้ยง รอเลี้ยง
หาหลอมอีกกันพี่น้องเลย โอ้ ไก่ไปกินมันห้อยออกหลาย
ใส่ไปเรื่อยๆ ไก่บ่ได้กินดอกไอ้ปุ้ย มันเข้าง่ายแล้วไก่หาบ่ได้
ไป
เนี่ย
แม่นบ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่นบ่
ขวยอยู่ มันขวยอยู่เด้
ออกไปแล้ว
พี่มันสิอยู่ทางพี่
ไป
นี่ แดงมุยุอยู่น่ะ เห็นบ่นี่ขวย
ออกเบิ้งออกเบิ้ง
น่ะเห็นบ่
ไป เฮ้ยเฮ้ย
อืม
น่าพี่น้อง
นั่นน่ะ ตะเตียน
อืมแดดจังน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่
อืม
วันนั้นเห็นอยู่
เดี๋ยว
นี่ ขึ้นมา
มือเด้น่ะ
อืม อืม
เหี่ยววะตัวนี้บ่เหี่ยววะ
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเหี่ยวเสียคน
มาอีกแล้วพี่น้อง
ฮะ
อืมนี่ตัวบักใหญ่เลย
เดี๋ยวมาสิเอาเอง
คุณ
เอ๊ะเดี๋ยวได้สิ
คุณ คุณ คุณ
นี่ไงเฮ้ยไอ้ปุ้ยแม่
เฮ้ยออกมาเบิ่งพวกตัวบักใหญ่เลย
อุ้ยตัวใหญ่
โอ้หมานคักพี่น้อง
พี่น้อง ตัวใหญ่เอาใส่ดัก
อืม บึบเอ้ย อะไรแม่หมานหมานพี่น้อง ไปโทรเอิ้นป่ามาหาซอยกัน
ป่าแล้วว่าสิมาหดผักอยู่ แต่ว่าเราสิมายามใด
สามทุ่มมันว่าเหรอ ไปครับพี่น้องมาเด็กกำลังหากบมันมัน เอาลุ้นกันครับพี่น้องอยู่บ่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย สายปลาไหลครับสายกบสายเขียดครับพี่น้องมื้อนี้หมานนะกบหมาน
อย่าเป่าเว้า
โอเค เอาขึ้นมาเด้อขึ้นมามันใดได้อพี่น้องจกลงไปน้ำ เอา
อู้ดึงแห้งแท้
ที่ดึงดึงน่วงๆไว้
อู้ดึงแห้งแท้
อยู่บ่เนาะค่อยๆ
ดูหน่อยเด้อ
จกน้ำเลย บ่จกน้ำบ่ได้ได้แห้งปานนี้
ถุงมืออยู่ใส่บ่
ค่อยดึง ค่อยดึงครับ เห็นเนาะพี่น้องเอ้ย ลุ้นสายกันเด้อพี่น้อง
อุ้ย แห้งแท้
แห้งแล้วเอาแหลมมาแท่งรัดบ่
บ่บ่แหลมอยู่ใส่กัน แหลมอยู่ใส่แค่สิว่าแหลม
จากหาแหลมมันงูลุงอยู่นี่
ยังวะ ไม่อยู่ดอก
นะลุ้นกันพี่น้อง
โอ้แห้งแท้ โอ้
ปล่อยลงไปก่อน
โอ้โห มันดึงมือก่อนนะ
สิหลุดเด้สิหลุดเด้
โอ้โอ้ป้าด แห้งคือเสียพี่น้อง
แสดงว่าหูเลิก หูเลิกพี่น้องหูเลิก
อ่ะ
จบลงน้ำเลย
อ่า อ่ะ
โอ้โหไปแล้วพี่น้องไปแล้วโอ้โห โอ้โห
ป้าด พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
โอ้โห ไป วางลงกันนะ แม
ป้าดพี่น้อง่ ปะโถปะโถ
โอ้โห
เบ็ดไหมแม่มันกินไง โตโต
เอา
โอ้พี่น้อง
โอ้บักไงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหคุ้มคุ้มคุ้มพี่น้องคุ้มโอ้ นี่มันหลุดเนาะนี่
มันถึงงัดกบปะเนี่ย
เอาบานพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเลี้ยงหน่อยๆนึง
จังหวะ
พี่น้อง อู
บักไงเลี้ยงเออเห่อเลยอ
้ สุดยอดสุดยอืด
ม
ปะเถอะปะเถอะ มันมันสิเป็นหูเดียวกันเด้อหูนั่นน่ะ ว้าพี่น้อง
เอ้ยคนน่ะ เฟดเฟดเลย เออ
ว่าแม่นมันสิ
เอ้ยตัวบักไงเอาเอาละเอาลงของเฮาบัด
เบิด
คักพี่น้อง
ยอดเลย ที่ทางพุ่นเป็นไดบ่
จัก
เล็กน้อยๆใกล้สิ เอาละใกล้สิกินแล้ว เอาเบ็ดออกกัน เออสุดยอดมันมัน
มันบอกว่าเบ็ดข้าวกันมาแล้วก็
มาแล้ว ใส่หูไหม เอาออกกันเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องบอกว่าได้ซ้ำ เขาเล็บ บอกเงี้ยครับ
ลงกล่อง เว้อเต็มกล่องไปเลย ทั้งกบ อย่ากินกบเด้อ
อืม
เฮ้ยหมานแถของแม่น้องไผ่แม่
อ่า
<laughs>
เอ้ย
ของแม่มันสินอยู่น้ำยาตู้จ้ะเดี๋ยวเอาไปล้าง
อ่ะมาเบิ่งตัวนี้ต่อพี่น้องเลย กำลังหากบโอ้มาหันปลาไหลไงพี่น้องเออหมานหลับกบก็ได้ครับ หารุ่นตัวนี้ครับพี่น้องมื้อนี้สิได้บ่ได้สิหมานบ่หมานเบิ่งกันเรื่อยๆครับ โอ้หมดน้อยพี่น้อง ลองเบิ่ง ตัวใหญ่ให้น้อยตัวนี้ ถือว่ามันปูดึงที
บ่
ขึ้นมาบ่
ขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อดีเป็นสายกีตาร์ จกน้ำบ่ ตัวบ่ จกน้ำหลด เอ๊ะศึกษาสั้นพี่น้อง
มันโตไปเรื่อย
ศึกษาสั้น หัวจุ่มลง
ๆโอ้ยลงดังลงดัง โอ้ยลงดัง
โอ้ยโอ้ยอยู่บนนอกพี่น้องเลย จกละข้างล่างเลย
โอ้ย ยังคือกันล่ะนี่กะไร
อ๋อ
กะไรกะไร
จกละข้างล่างเลย ขึ้นมาเรื่อยๆวะ อืม
ยังตัวละ
อืมขอไม่นานเนาะ
โอ้ย
พี่น้องลุ้นกันเด้อ ค่อยๆดึงเด้อพี่น้องเลย ตัวนี้ตัวหน่อยเนาะพี่น้อง
โอ้ย
เอาพี่น้องเลย อย่าเพิ่งดึงกันเสียว จกมึงอย่าเพิ่งดึงกันเสียว จกน้ำเลย อืมเนาะพี่น้องเลย
โอ้ยก็บ่ตัวใหญ่ปานใดเดะล่ะ ไปพูดไปทางพุ่น
พี่น้องร่วมช่วยกัน
รุ่นแต่โดนแล้วเด้
อือหือ เห็นบ่เนาะพี่น้องเลย ดึงสั่นเสียว พัน
โอ
โอ้ย
้ ย
ต้องถือว่าแห้งเนาะพี่น้องเลย
เออ โอ้ยคุณแม่เกี่ยวลงไปเลยค่ะแขก
โอ้ย
โอ้มีหลุด
อ๋อรุ่นนี้
อืม
พอดีแล้วครับเพิ่ม
อืม ไป
ลงไปพี่น้อง เบิ่งอีตรงนี้ครับ ยังไงบ้าง ซ้ำกันสิ
ต้องกันหลัง มันมาเรื่อยๆนะ
หูข้างไป
มันย่างทีนะมัน
หูอยู่ทางพี่ หูอยู่ทาง
เห็นตัวไป
งามเลย ขึ้นมาแล้ว
เห็นตัวไป
เห็นแล้ว
ตัวซ้ำกัน
จำกัน ง่าย อ่า ความงามแล้วพี่น้องเลย อ่าหลุดคิ้วครับมีทุกไส้ทุกขนาดหมานครับมื้อนี้
อย่าดิ้นอย่าดิ้นไปเบิ่งยามมันสุดท้าย
เบิ่งอีกหูหนึ่งครับ ถือว่าหูนี่ หูซ้ำกันนั่นแหละ โอ้ มีหยังวะ
นี่นี่ ไปกินกัน
อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องหูสาสั้น รุ่นนี้ครับรุ่นอีก อืม ดังตับรถ ขึ้นมาวะ มันจะได้จกน้ำคือเก่าสิ
อยู่ไม่น้ำหยัง
ได้ครับพี่น้องเอ้ยหลุด
รู้แล้วพี่น้อง
ฮะก็สิตัวสำคัญนั่นละ
ก็เป็นหยังหรอก ตัวสำคัญแหละ
ให้มันเสด็จออกทางไหนนะ
ไป
พี่น้องผ่านหูนี่ครับดึงพวดเลย ปล่อยไปผลนำมาใหญ่มาใส่ไหม นี่ครับผลงานครับปลาไหลตัวใหญ่ครับพี่น้องพร้อมปลาไหลหนุ่มหน่อยสองตัวครับปลาไหลใหญ่ตัวบักน้อยเดี๋ยว
สาม ได้กบเจ็ดตัว
พร้อมครบเจ็ดตัวครับได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับอีสานสตอรี่ครับพี่น้องมื้อนี้
มัน
เอามื้อหน้าพอกันไหมครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครั
สวัสดีจ้าขอบคุณพี่น้องสมองสุบอนเด้อจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนจ้า
บ ปีใหม่โชคดีสุขสุขคนครับโอ
ลำลำรวยๆเฮงเฮง้รวยๆเด้อพี่น้อง
ตัวนี้ภูมิใจเลยพี่น้องของไงครับเนี่ย
เอาละพี่น้องย่าน ไก่ไหล